น้ำมันจะไปทางไหนบัดนี้ ว่าจะเป็นงานเล็กๆไม่เล็กนะจ๊ะ หมายถึงว่า <laughs> กว่าจะได้เงินงานเนี้ยไม่เล็กเลยนะทุกคน เป็นงานที่ลงทุนมากนะเนี่ย เราต้องสูบน้ำออกนะคะ สูบน้ำออกวันนี้เลย ลงทุนคัก เผื่อเงินทุกคน บ่แม่นงูบ่ เอาพญานาคลงแล้วนะคะ จะสูบ ส่วนลูกพี่สองคนนี่ก็สิไปเฮ็ดแอร์ คนหนึ่งกับเฮ็ดเบรก ส่วนเรานี่ก็ต้องกลับบ้านอีก เพราะว่าน้ำในสวนทุเรียนเราอ่ะ ไม่พอตอนนี้นะคะ น้ำสวนทุเรียนไม่พอ ต้องเอาเงินไปให้แม่ไปจ้างเขามาเจาะน้ำอีกนะคะ วุ่นวายมากค่ะ ฤดูร้อนปีนี้คือสุดยอด ฮะ ยังว่า อัน เป็นแต่เฮ็ดยากแท้ สูบน้ำแล้วบ่พอ จักสิลงได้บ่นี่ ดินมันแข็งอยู่ แต่มันแข็งสูตรใดนี่ หึ อันทรงคือสิขาดทุนตั้งแต่บ่ทันได้ลงแท้ <laughs> สิได้ทุนแหน่ก็ได้กินเอี้ยนเท่านั้นล่ะนี่
สุดยอด